ครับท่าน ประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ กระผมดร.นายแพทย์สุรวิทย์คนสมบูรณ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดชัยภูมิพรรคเพื่อไทย กระผมได้สงวนคำแปรยติ ร่างพรบโอนงบประมาณแผ่นดิน เพราะเห็นว่า รัฐบาล ได้ตัดงบประมาณหรือโอนงบประมาณหรือปรับลดงบประมาณ ของหน่วยงานต่างๆในปีงบประมาณ 2563 มากเกินความจำเป็น จึงขอสงวนคำแปรยติไว้ เพื่ออภิปรายเหตุผลในสภาผู้แทนราษฎร ท่านประธานที่เคารพครับ จะเห็นได้ว่าในวิกฤตโควิดครั้งนี้ ทุกประเทศทั่วโลก มีความจำเป็นต้องใช้เงิน จำนวนมาก ประเทศใดที่มีฐานะเศรษฐกิจดี มีผู้บริหารประเทศบริหารเศรษฐกิจเก่ง สถานะการเงินดี ก็จะสามารถ แก้ปัญหาได้ อย่างไม่มีปัญหา แต่สำหรับประเทศไทย มีปัญหาด้านเศรษฐกิจตกต่ำ เป็นมาติดต่อกันตั้งแต่สมัย พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรี ตั้งแต่เข้าปฏิวัติรัฐประหารมา เศรษฐกิจของประเทศทรุดโทรมตกต่ำลงมีปัญหามากขึ้นมาเรื่อยๆดังจะเห็น ได้ว่าเราเปรียบเทียบ ใน GDP รายได้ประชาชาติของประเทศขอภาพที่หนึ่งครับ จะเห็นได้ว่าภาพ GDP ของประเทศ ต่างๆในอาเซียนนั้น 10 ประเทศ ประเทศไทย อยู่อันดับที่มีการขยายตัวทางเศรษฐกิจ น้อยที่สุดต่ำที่สุด ตามภาพ คือประมาณ 3.5% ในปี 2019 คือปี ที่ผ่านมาครับ จะเห็นได้ว่า ปัญหาต่างๆมากมาย ในเรื่องราคาสินค้าเกษตรตกต่ำก็แก้ไขไม่ได้ ครับความเดือดร้อนความจำเป็นต่างๆ จนพี่น้องประชาชนต้องเดือดร้อนกันไป ท่านประธานที่เคารพครับถามว่า พอมีปัญหาโควิดเข้ามา รัฐบาลต้องใช้เงินจำนวนมาก รัฐบาลมีเงินพอไหม ตอบได้ชัดเจนว่าไม่พอ พอไม่พอจะต้องทำอย่างไร รัฐบาลก็จะต้องมองไปว่า ตามหลักแล้วต้องไปมองที่ว่างบประมาณปี 2563 ที่ดำเนินการอยู่นั้น มีส่วนใดบ้างที่ ไม่จำเป็นรีบด่วนชะลอได้ ไม่จำเป็นที่จะต้อง ใช้จ่ายในขณะนี้ก็ปรับลดลงมา และอันที่สองก้อนที่สองก็มองไปที่เราคงต้องกู้เงินแต่จะกู้มากน้อยอย่างไร ก็ต้องดูก่อนว่าเราตัดลดงบประมาณ ที่มีอยู่ที่ไม่จำเป็นเร่งด่วนออกมาได้เท่าใด ยังขาดเงินอยู่เท่าใดก็ไปกู้ และขณะเดียวกันอีกไม่นานงบประมาณปี 2564 ก็กำลังจะเข้าสู่การพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎร ตามหลักก็คือเริ่มจาก การดูว่าเงินที่มีอยู่งบ 63 ตรงไหนบ้างใช้ได้ที่เหลือไม่พอไปกู้แต่รัฐบาลชุดนี้ ที่เห็นกันมาครับกู้ก็กู้เต็มที่ ครับแล้วก็ไปตัดลดงบประมาณก็ตัดมากเกินความจำเป็น ทั้งที่งบประมาณปี 64 ก็กำลังจะเข้าสู่การพิจารณา ท่านประธานที่เคารพครับนี่คือสิ่งที่น่าเป็นห่วงเพราะเงินกู้1,900,000 ล้านบาทนั้น เป็นเงินที่ พวกเราเองทุกคนไม่ว่าจะได้รับการเยียวยาหรือไม่รับการเยียวยาจะต้องมีภาระเป็นผู้ ที่จะต้องชดใช้เงินจำนวนนี้พวกเราเองในห้องประชุมนี้ก็คงไม่สามารถจะใช้ได้จบเพราะว่าจะต้องใช้เวลา เขาบอกว่า 80 ถึง 100 ปีจึงจะใช้หมด นั่นคือสิ่งที่เราจะต้องคำนึง เอาละครับในเมื่องบประมาณเงินกู้ก็ผ่านไปแล้ว งบ 64 ก็กำลังจะเข้าเราก็มาคุยกันว่า สำหรับการปรับลด หรือการโอนงบประมาณจากหน่วยราชการต่างๆนั้น ถือว่าเป็นการ ดำเนินการที่ละหลวมไม่รอบคอบ เกินความจำเป็นเกินสิ่งที่ควรจะทำ เพราะรัฐบาลไปตัดลดงบประมาณแม้แต่หน่วยงานที่ ดูแลรับผิดชอบในเรื่องของโควิดโดยตรงคือกระทรวงสาธารณสุข รัฐบาลก็ไปตัดลดงบประมาณของเขา ไม่ว่าจะเป็นของกระทรวงสาธารณสุขครับ ก็รัฐบาลไปตัดลดงบประมาณ เขา จำนวนครับในกระทรวงสาธารณสุขถึง 1,356 ล้านบาท เฉพาะกรมควบคุมโรคที่ดูแลเรื่องนี้โดยตรง ก็ยังถูกตัดลดงบประมาณความจริง มันเสียกำลังใจครับตัดลดไป36ล้านบาทก็ไม่มากนักมันเสียกำลังใจมันควรจะเพิ่มเงินให้กับ กรมควบคุมโรคให้กับกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ให้กับกระทรวงสาธารณสุขนี่ก็ยังไปปรับลดเงินของหน่วยงานที่ต้องทำหน้าที่อย่างเข้มแข็งในการแก้ปัญหาดังกล่าว นอกจากกระทรวงสาธารณสุขแล้ว ก็ยังไปปรับลดงบประมาณ ของ กระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมซึ่ง เป็นหน่วยงานที่จะสร้างคน ให้เข้ามาช่วยในเรื่องของการที่จะใช้หนี้ในอนาคตไปตัดลดงบประมาณของ กระทรวงวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมถึง 1,254 ล้านบาท ครับไปตัดลดงบประมาณของโรงพยาบาลต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นกระทรวงสาธารณสุขไม่ว่าจะเป็นของกระทรวงอุดมศึกษาอาคารผู้ป่วยนอกอาคารผู้ป่วยใน ห้องผ่าตัดเอ็กซเรย์ห้องคลอดปรากฏว่าถูกตัดกัน ระเนระนาดนั่นคือสิ่งที่มองดูแล้ว รัฐบาล ไม่รู้คิดอย่างไรครับควรจะ ดูว่าควรจะตัดส่วนไหนงบซื้ออาวุธก็ลดลงก็ไปตัดมาเราไม่ว่ากันเพราะว่าตอนนี้ไม่มีรบราฆ่าฟันแต่สิ่งที่กำลังทำอยู่แม้แต่กระทรวงศึกษาธิการครับก็ไปตัดลดงบประมาณเขา 4,746 ล้านบาท เฉพาะสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานคือประถมมัธยมไปตัดลดงบประมาณเขา 3,920 ล้านบาท โรงเรียนประถมโรงเรียนมัธยมครับลูกหลานได้เห็นข่าวนี้ก็ตกใจผมยกตัวอย่างเช่น โรงเรียน ประถม ที่อำเภอบ้านแท่นอำเภอแก้งคร้ออำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมิโรงเรียนชุมชนแท่นประจันซึ่งเป็นโรงเรียนประจำโรงเรียนใหญ่ที่สุดในอำเภอบ้านแท่น ลูกหลานใครสนใจอยากเรียนครับก็จะมามุ่งมาที่นี่ถูกตัดอาคารครับเป็นอาคารอเนกประสงค์ ของโรงเรียนนี้ครับก็ ถูกตัดลดงบประมาณไปถึง 2,458,000 บาท โรงเรียน ในอำเภอแก้งคร้อโรงเรียนเก่าวิทยานุกูลซึ่งกำลังเป็นที่สนใจนะครับมีกิจกรรมมีผลงานต่างๆมีอาคารโรงอาหารให้ลูกหลานได้กินข้าวกินปลาหน่อยครับก็ตัดลดงบประมาณเขา 3,450,000 บาทครับบางโรงเรียนก็ ไปตัดพวกอาคารบ้านพักครู ไปตัดพวกสนามกีฬา หลายๆอย่างครับอุปกรณ์ในการปรับปรุง มหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยใหม่ ครับอาจจะใหม่กำลังพัฒนากำลังที่จะ เป็นที่สนใจของพี่น้องประชาชนก็ไปตัดลดงบประมาณเขาถึง19ล้านบาททั้งที่ปีนี้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬา รัฐมหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศแต่ไปตัดไฟสนามกีฬาเขาครับ ท่านประธานที่เคารพครับ บางโรงเรียน ได้รับงบประมาณแล้ว จัดซื้อจัดจ้างแล้วได้ตัวผู้รับจ้างแล้วกำลังที่จะเซ็นสัญญา ก็ ช่วงเดียวกันเขาก็เตรียมได้รื้ออาคารหลังเก่าไปแล้ว แต่พอได้ทราบข่าวมาครับว่า ถูกตัดลดงบประมาณพากันเหงาไปหมดนะครับเงียบเหงา เศร้าส้อยไปหมด ทั้งครูอาจารย์นักเรียนและพี่น้องประชาชนน่าเห็นใจมากครับ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ รัฐบาลไม่ได้ให้ความรอบคอบไม่ให้ความสำคัญกับด้านการศึกษา ผมเห็นว่าสิ่งที่ทำไปแล้วเป็นความผิดพลาดของรัฐบาล จะต้องแก้ไขเยียวยา ต้องซับน้ำตาให้กับประชาชนให้กับหน่วยงานที่ถูกตัดลดงบประมาณเกินความจำเป็นให้เร็วที่สุด ครับภาพต่อไปครับ การตัดลดงบประมาณ ครับเราในระยะเร่งด่วนนั้น งบประมาณพิเศษอาจจะเป็นจากงบประมาณที่อยู่ในงบกลาง ก็จัดสรรเข้ามา แก้ปัญหาหรือคืนความสุขให้กับ หน่วยราชการให้กับประชาชน งบประมาณบางส่วนงบเหลือจ่ายก็จัดเข้าไปได้ หรืออาจจะใช้เงิน บางส่วนที่ทำได้ในงบประมาณปี 2564 ผมเห็นว่า รัฐบาลต้องดำเนินการในสิ่งนี้โดยเร็วที่สุดเพราะว่า เดี๋ยวนี้ประชาชนผิดหวัง เหมือนกับว่า ตอนนี้ ฟ้าร้องฟ้าครึ้ม ฝนกำลังจะตก ครับ แต่มีลมพายุมาพัด ฝนหนีไปชาวบ้านเขาบอกว่าลมพายุหรือรัฐบาลชุดนี้เหมือนกับลมบ้าหมูนะครับที่มาพัดสิ่งที่เป็นความหวังของเขาหนีไปเพราะฉะนั้นรัฐบาลต้องเยียวยา แก้ไขซับน้ำตาให้กับพี่น้องประชาชนให้กับหน่วยราชการให้เร็วที่สุดขอบคุณครับ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดทุกการติดตามรับชม ดูจบอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อการปรับปรุงให้ดีขึ้น ขอบคุณครับ